ตอนนี้ก็กำลัง
7 8 9 ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายครับท่านประธานในพิธีครับท่านสว่างดำศรี
พิธีเปิด ก็ยังเป็นทางการเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการแข่งขันเรือเล็ก
นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะท่าตูมสุรินทร์ของเรา
ขนาด8 ฝีพาย
ขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายในการมาเป็นพิธ
ในลำดับต่อีไปนะครับพิธีเปิดก็เป็นทางการแล้ว
เปิดซึ่งเป็นประธานในวันนี้นะครับก็ พูดดี นะครับมีเนื้อหาสาระชัดเจน ผมในนามนักพากย์เรือยาวแชมป์ภาคอีสานไปปีหนึ่งเกือบ100 สนามนะครับ ประธานเปิดนะครับบางสนามก็เป็นท่านสวเป็นท่านสส เป็นท่านนายกอบจ หรือว่าเป็นท่านนายกประจำตำบล นะครับวันนี้ผมมาเห็นท่านนะครับประทับใจ ในถ้อยคำวจีนะครับในการเปล่งเสียงออกมาในการพูดดีใจครับฝากเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ครับท่านนายก ท่านเป็นคนดวงดีนะครับได้รับการ ความไว้วางใจจากพี่น้องชาวตำบลบะนะครับในการเลือกเป็นนายกนะครับส่วนผมนั้นดวงไม่ดีครับแต่ว่าเสียงดี <laughs> นะครับสมัครพร้อมกันแต่ผมไม่ได้นะครับไม่เป็นไรก็อยู่กับพี่น้องชาวเรือวัฒนธรรมแห่งสายน้ำของสยามประเทศของเราก็เหมือนเดิม นะครับวันนี้ขอบคุณเยอะๆกับท่านผู้ใหญ่ สมบัติเติมสูงเนินนะครับน้องหนา นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานลูกทุ่งเป็นคนเดียวกับลูกผู้ใหญ่พันธุ์แท้จากจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำครับมามีโอกาสมาเปิดตัวที่จังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่ของเรา ซึ่งปกติแล้วนะครับผมก็เคยมา รับราชการทหารอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับค่ายวิรวัฒน์โยธิน123,003จังหวัดทหารบกสุรินทร์นะครับเพื่อนๆนะครับที่เคยเป็นทหารร่วมค่าย นะครับ123,003ปี2728นะครับเดินทางมาดูหน้าอาจจะจำกันได้นะครับก่อนจะมีการรับราชการ นะครับเคยไปเป็นทหารมาก่อนนะครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายสำหรับการต้อนรับครับท่านดาบท่านผู้หมวด ประสิทธิ์สุขพิบาลครับตอนนี้ รอบปฐมฤกษ์เรามาดูสิว่าจากคู่ ที่สองครับขยับมาเป็นที่แรกในนามของเพชรเอกนาวาพบกับธิดาคำแก้วเป็นเรือภายนอกเป็นเรือประเภทโอเพนครับพี่น้องนะครับระยะประมาณ 450 เมตรเห็นจะได้ นะครับถ้าสนามอย่างนี้ถ้าให้น้องโดโน่พาคินว่าหาสาวลาวได้เลยนะครับไม่ไกล แต่ทีมงานผู้บรรยายนี้ไม่อาจจะลงน้ำได้เพราะว่าตอนนี้ เหมือนกับสุนัขบ้ากลัวน้ำ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรือเที่ยวแรกนั้น เป็นการพบกันระหว่างเรือเพชรเอกนาวาครับอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับธิดาคำแก้วครับร่องน้ำสีน้ำเงิน เหลือออกมาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามองไม่เห็นครับต้องหลุดโค้งออกมาก่อนเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เหลือคู่แรกที่จะมาจากจุดหมายครับยอมจับตาลีก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพชรเอกนะว่าในร่องน้ำสีแดงพบกับธิดาคำแก้วครับร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้ทะยานมาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
มาในขณะนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครก็ผีน้องเอ้ยทางโค้งฉาบครับตัวนี้มองไม่ถนัดตาใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวไม่มีการพูดความทำเพลงและเล็กภายสายตะโพกโยกย้ายกันมาเมื่อชลวัตไก่ถมมันกับหนังพระทองสองใจใส่กันมาแบบเจ็บๆเลยทีเดียวมาดูซิว่าเรือนี้ที่เป็นธรรมดามีนามว่าเพชรเอกนาวาเพชรเอกนาวาร่องน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับธิดาคำแก้วไม่ยอดยายีพี่น้องบ้านเราใส่กันมาแบบระเบิดเถิงใส่ที่ว่ากูกี่สูสีดูดิเอาเลยเอาเลยตอนนี้เหลือดำนะสงสัยจะเป็นยังไงตอนนี้เทียบฝั่งมาแล้วใส่กันมาแบบระเบิดเถิงแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมในประมาณ100เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้คู่อยู่ที่หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างพายหนีเท่าไรใส่กันมาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องเซลแล้วตอนนี้เหลียวเหล็กใครจะดีก็อยู่ตอนนี้เดียวเขาจะบอกว่าไม่ยอมนี่เขาจะบอกไม่ยอมเห็นเองก็จับนี่เบียดคู่ยิงกอดขอกันมาติดเอาแล้วตอนนี้ประมาณ50เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยอยู่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยใส่ยังไงก็มองกันดูดีก็พี่น้องไอ้เรือเพชรเอกนะว่าพยายามขยับตัวหนีออกมาแล้วที่ได้ครับยาพยายามบนไม่กี่ทางประมาณหนึ่งของคนเอาละเว้ยเอาละยังใส่มาแบบระเบิดถึงเลยทีเดียวเพชรเอกพยายามจะชิงตัวหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้วเพชรเอกคำเจ้าสุริยะคำเจ้าคำเจ้าบีคำเจ้าบีคำเจ้าบีสุดท้ายก็ พรวดเข้าเส้นชัย
นะครับเดี๋ยวรอผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับจากจุดเส้นชัย นะครับ กับเทพนุรุตนะครับ น้ำเงินครับธิดาคำแก้วนะครับ เรียบร้อยครับยินดีด้วย
กันระหว่างชนแชมป์ครับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือเทพนรุตครับร่องน้ำสีน้ำเงิน
กับเทพเจอเทพตั้งชื่อเรือแบบเป็นสิริมงคลว่าเทพขึ้นก็เสมอไม่ว่าจะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์เทพนารายณ์เทพเนรมิตหรือว่าเทพนิรุตแล้วก็เทพบัลลังก์ทองนะครับพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์มีแต่เทพกับเทพเอาวันนี้ กับเทพเที่ยวที่สองมาดูสิว่าเทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพนิรุตเมื่อวานนี้ก็ไปกอดคอหอมแก้มที่สนามหนองแวงนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดมาแล้วแต่วันวานนี้เป็นเทพนิรุตสามารถหยิบยื่นความพ่ายแพ้ให้กับเทพศักดิ์สิทธิ์มาได้มาดูวันนี้เทพศักดิ์สิทธิ์จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่ นี่คือธิดาคำแก้วจากบ้านปริงหมู่ที่10หนึ่งในทีมงานของเทพนิมิตครับอาจารย์ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องจับตาดูเรือคู่นี้ให้ดี ระหว่างเรือเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือเทพรุดครับอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
ถ้าจำไม่ผิดครับอาจารย์ครับเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นใช้บริการของช่างกระเสมพร้อมบัวพรายหนุ่มหน้ามนคนทุ่งกุลาร้องไห้
โอ้โห โอ้โห
แต่ทุกวันช่างอื่นแล้วก็ได้ไม่อาจจะตรัสรู้นะครับนี่แหละครับแชมป์ตัวจริงเสียงจริงจากกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่สนามนี้มีคุณภาพอีกสนามหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ของเราณสนามกุดระหารสิบัตปริกตะเปะยางเก่า จังน้อยก็สิว่าเจ้าคือพ่อคือเขมรก็สิว่าดิ
ก็จะมีเชื้ออยู่นิดๆเอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ เอาเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ อยู่ด้านหน้าถ้าพร้อมเชิญครับ ลำลูกเรือลงเรือนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อย กี่วันก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้ยพ่อคือสิโดนหลายพันพนะมื่ออื่นมื่อเฮอนี่แหละ
ถูกต้องแต่ฝากเมาแล้วอย่าขับครับกลับไม่ได้ก็นอนเฝ้ารถอยู่ข้างทางนั่นแหละครับ มาแล้ว
เอาละครับออกมาแล้วก็พี่น้องก็ต้องออกมาไม่หลีไม่หลอไม่ขอจะช้าจะพยามาจะช้าอยู่ใหญ่ก็มีเท่าไหร่ใส่เต็มผีบุญปีกยิงกันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเรือนี่ที่เป็นธรรมดามีนะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์เทพสถิตอิทธิฤทธิ์พี่น้องจากวัดท่าตูมพี่น้องจากวัดท่าตูมของเราวันนี้เจอใครไม่เจอเจอกับเพื่อนร่วมจังหวัดแต่คนละอำเภอแต่ขณะก็เทพนิรุตนี่คือคู่กรณีเก่าเมื่อวานนี้เจอกันหับหันกันมาที่สนามอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดมาดูเที่ยวนี้เป็นรอบที่สองคู่ที่สองใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวเทพศักดิ์สิทธิ์เจอกับเทพนิรุตเทพกับเทพเจอกันก็มาไหลเทพหนึ่งอยู่สู้เพื่อใจเทพหนึ่งไปเทพหนึ่งอยู่เทพไหนจะไปเทพไหนจะหนีแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หลุดโค้งข้ามเขินโค้งอันตรายมาเป็นที่ดูแล้วน้องจับตาดูตรงนี้ไม่มีการลงเอามาสองไม่ยอมเป็นเสียศักดิ์สิทธิ์ของเราเทพนุรุตก็บอกไม่ยอมคู่นี้เป็นคู่ต่อกันที่สมศักดิ์ศรีตอนนี้ก่อของมันจะได้ไม่มีการได้เปรียบเทพนุรุตดีกิ้งมาเทพนุรุตดีเทพศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้คู่กินตอนนี้จะหนีตลอดแล้วผ่านมาตอนนี้ประมาณ20เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยอยู่ตอนนี้อีกครึ่งพันลำตอนนี้เหลือผ่านมาอีก20เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยไข่จะหนีก็อยู่ไม่ต้องพูดใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละมาครับมาแต่ของเราก็มายังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปก็ดีเทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพนิรุตนี่รุตศักดิ์สิทธิ์นี่รุตศักดิ์สิทธิ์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 อ้าวสุดท้ายก็ รัว เข้าเส้นชัย
ครับเข้าเส้นชัยเทพนิมิตครับร่องน้ำน้ำเงินนะครับเทพนุรุตนะครับ ล่องน้ำน้ำเงินนะครับ
เอาละครับ เป็นการพบกันระหว่างเทพจตุคาม ลุงออดิโอพบกับเรือเทพนิมิต ล่องน้ำสีแดงนั้นเป็นเรือเทพจตุคามลุงออดิโอลุงอีออดิโอ
เป็นเรือภายในหรือเปล่าอาจารย์
เป็นเรือภายในครับ
สายเอ
โอ้โหพบกับเรือเทพนิมิตอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
บักน้อยๆบักน้อยๆนี่ละเทพนิมิตแม่นบ่อาจารย์
ฮะ
อ๋อมันบักมาอยู่ป .4 เด้บักหนึ่งบักหนึ่งมาอยู่ป.6
ครับ จา
พะนะ
กโรงเรียนบ้านปริงส่งเข้าประกวดครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี
อ๋อโรงเรียนบ้านปริง
ครับ
ส่งเข้าประกวด
โอ้โห เรือเยาวชน
โรงเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดครับ
ใช้ฝีพายชุดนมกล่อง
ครับ
อ๋อ
นี่
เอาเลยครับนี่คือต้นกล้า
ถ้าเรือเทพจตุคาม ถ้าเรือเทพจตุคามแพ้นี่ก็เป็นเรื่องอีกแล้วนี่
ฮะ
แต่ถ้าชนะก็จะหาว่าไม่คืออีก
โอ้ย
เอาละที แพ้ก็ไม่ได้ชนะก็ไม่คือ
แพ้กินหมูกระทะชนะกินหมูหยองแล้วเนาะเที่ยวนี่
โอ้โห ท่านนายกบอกว่า ฝีพายเราต้องสร้างตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นพี่น้องจับตาดูครับเรือคู่นี้ครับระหว่างเรือปักน้อยๆเรือเทพนิมิตอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน พบกับเรือเทพจตุคามลุงอีออดิโอครับร่องน้ำสีแดง
เทพคามรามเทพครับอยู่ในร่องน้ำสีแดงก็ท่านผู้ชม เทพอีกแล้ว คู่นี้เทพเจอเทพอีกแล้วก็ท่านผู้ชม
โอ้โห
เทพจตุคามกับเทพนิมิตนิมิตก็หมายถึงว่าคนเรานี่ ถ้าเป็นภาษาไทยก็บอกว่า เป็นฝันเนาะอาจารย์เนาะเป็นฝันนิมิตเนรมิตให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้แต่ภาษาบ้านเราว่า เลย
แต่ผู้ใหญ่สมบัติไม่มีเวลาฝันครับเพราะว่าไม่ได้นอนครับ
แอนมันล่ำมาได้
ถ้าใจเกินร้อยนั้นเป็นแอนอรดีครับถ้าพี่น้องบ้านปริงก็มีแอนครับแต่แอนแอนบอก ยังถามผมว่าผมอยู่อำเภอไหนบอก ครับก็ดีใจครับเห็นบรรยากาศ โอ้พี่น้องอำเภอท่ากำลังเข้าสู่จุดปล่อย เทพจตุคามครับอยู่ในร่องน้ำสีแดงเทพนิมิตร่องน้ำสีน้ำเงิน
เป็นเรือภายในเป็นเรือภายในตำบลใช่ไหมครับอาจารย์ครับภายในตำบลหรือว่าในอำเภอ
ถู กต้อง ในตำบล
ในตำบลเนาะ
ใช่ไหม
เป็นเรือภายในในตำบลนะครับ ตำบลบะนะครับแต่แถวแถวทุ่งเขาหลวงนั้นตำบลบะบ้านะครับอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดแต่จังหวัดสุรินทร์นั้นใช้บอใบไม้สระอาคำเดียวครับบะครับ
พี่น้องที่ว่าพวกเราลุกดูอะไรเราก็ดูลุกดูเรือไปเรือมาเพราะว่ามันแนมไม่เห็นเราก็โจ้ดูหน่อย เอาละครับ ตอนนี้เรือกำลังเข้าสู่จุดปล่อยแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ส่องลอดใต้ต้นคูณต้นยางอยู่ วันนี้แหละครับทีมงานเราจะปวดเอ็นคอ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูเรือคู่นี้ครับเจอกับเรือบักน้อยๆครับเรือเทพนิมิตร่องน้ำสีครับผมจากตัวข้างตอนนี้ทายานออกมาจากทุ่นแล้วครับพี่น้องจับตาดูตอน